สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้เราได้นำคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวเกาหลีใต้มาให้รับฟังกันนะครับ ซึ่งนัดนี้เป็นเกมการแข่งขันฟุตบอลเคลีก สองพันยี่สิบเอ็ด กลางสัปดาห์เมื่อวันพุธที่ผ่านมา เจ้าพีศศลักษณ์ไหประโคนวิงแบ็กชาวไทยของเรา จากที่นั่งมานั่งสำรอง วันนี้ได้มีโอกาสลงเป็นเกมที่สองในช่วงเวลา สิบ นาทีสุดท้าย รับหน้าที่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ ผลคะแนนของทีมชุนบุกฮุนไดมอเตอร์นั้น มีคะแนนอยู่ในอันดับสองของเคลีกวัน ได้เปิดสนามชอนจูนเวิลด์คัพสเตเดียม ต้อนรับการมาเยือนของทีมกวางจู เอฟซี ทีมอันดับสุดท้ายของท้ายตาราง ซึ่งหลังจากจบการแข่งขันแล้ว ทีมชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสามารถกำชัยชนะเหนือทีมกวางโจ เอฟซี โดยทำสกอร์ได้ สาม ประตูขึ้นนำยาว เก็บคะแนนได้ สอง นัดติดต่อกัน และมีผลคะแนน สามสิบเก้า คะแนนจากการลงเล่น ยี่สิบเอ็ด นัด ทำให้พวกเขามีแต้มจี้ตามหลังจ่าฝูง อย่างทีมอุนซานฮุนไดอยู่ ห้า แต้ม และยังลงแข่งน้อยกว่าอีก สอง นัดด้วย ทีนี้เรามาลองฟังความคิดเห็นของแฟนบอลชาวเกาหลี กับผลงานเกมที่สองของเจ้าพีว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยนะครับ ศศลักษณ์นั้นเป็นนักเตะไทยที่ตอนนี้กำลังมีแฟนบอลชุนบุกฮุนไดจำนวนมากเข้าไปติดตามเขาเพิ่มในอินสตาแกรม และความคิดเห็นของท่านต่อมากล่าวว่า ชุนบุกฮุนไดของฉันตอนนี้กำลังจะเป็นทีมที่แข็งแกร่ง ความคิดเห็นของแฟนบอลท่านต่อมา ถ้าคุณสามารถปรับตัวเข้ากับทีมได้ก็เพียงพอแล้ว แม้ว่าคุณจะดูรูปร่างเล็กไปหน่อย แต่เขาก็มีความแข็งแกร่งและความฉลาดให้เห็น ฉันคิดว่าดังนั้นหลังจากหมดสัญญาการยืมตัวแล้ว จึงควรพิจารณาถ่ายโอนเขาให้เป็นผู้เล่นถาวรของเราได้ และฉันหวังว่าคุณคงอธิษฐานอยากจะให้เป็นแบบนี้เช่นกัน ความคิดเห็นของท่านนี้กล่าวว่า ไม่เพียงแต่นักเตะไทยเท่านั้นที่อยากเข้ามาเล่นในเคลีกของเรา แต่ก็ยังมีนักเตะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความสามารถและต้องการเข้ามาค้าแข้งเพิ่มขึ้น แต่นักเตะดีๆของภูมิภาคนี้ค่อนข้างจะมีน้อย ถ้าเรามาลองคิดในแง่ดีแบบไม่มีอคติ การมาของนักเตะเหล่านี้มีผลประโยชน์ต่อเคลีกอย่างมาก ทำให้พวกเขาเริ่มหันมาสนใจในเคลีก ศศลักษณ์ฉันว่าคุณควรทำความคุ้นเคย เข้าใจภาษาเกาหลีกันเถอะ สู้ๆ ความคิดเห็นของท่านต่อมา มาเลยครับ เชิญมาสนุกกับเคลีกของเกาหลีใต้กัน ความคิดเห็นของแฟนบอลท่านนี้ แน่นอนว่าเขาต้องพยายามปรับตัวเพื่อให้เข้ากับจังหวะการเล่นของเคลีก ฉันดูจากรูปร่างหน้าตาและการเล่นของเขา เขามีความแข็งแกร่งความสามารถส่วนตัวของเขาก็มีเพียงพอในฐานะผู้เล่น หลังจากนี้ผลงานของคุณที่มีต่อทีมจะค่อยๆเพิ่มขึ้น และฉันแน่ใจว่ายังมีนักเตะชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จำนวนมาก ยังต้องการเข้ามาที่เคลีกเพิ่มขึ้น ความคิดเห็นของแฟนบอลท่านต่อมา ฉันและครอบครัวได้ส่องดูผลงานในอินสตาแกรมของศศลักษณ์ เพื่อทำความรู้จักเขาให้มากขึ้น แม้ว่าสัญญานั้นจะเป็นแค่การยืมตัวในระยะเวลาสั้นๆ แต่ฉันก็หวังว่าคุณจะทำผลงานได้ดี ความคิดเห็นของแฟนบอลท่านต่อมา สุดยอดเลยศศลักษณ์คุณเล่นได้ดีจริงๆ ความคิดเห็นของแฟนบอลท่านถัดมา ฉันยังไม่รู้ทักษะความสามารถจริงๆของเขาคืออะไร แต่จากการดูการเล่นแล้วก็ดูโอเคนะ และหวังว่าคุณจะมีโอกาสต่อยอด สามารถทำเงินในลีกใหญ่ๆ เช่นในตะวันออกกลาง หรือลีกอื่นๆในต่างประเทศได้อีก ความคิดเห็นของแฟนบอลท่านนี้กล่าวว่า ผมจะไปเชียร์คุณเล่นและสนับสนุนคุณอย่างแน่นอนศศลักษณ์ ความคิดเห็นของแฟนบอลท่านต่อมา จากความแข็งแกร่งและความสูงของเขาที่แตกต่างจากนักเตะเกาหลี อาจทำให้เขาหวั่นไหวและใจสั่นได้ ความคิดเห็นของแฟนบอลท่านนี้ เป็นความคิดเห็นที่เปรียบเทียบเชิงสบประมาทว่า ตอนนี้เขายังเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทั้งจังหวะความเร็วยังเปรียบเทียบไม่ได้กับนักเตะบ้านเรา ฉันคิดว่าเขายังไม่มีอะไรพิเศษ ส่วนตัวแล้วเขายังไม่ผ่าน แต่ฉันก็เข้าใจแล้วนะว่าทักษะของผู้เล่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งไทยและเวียดนามยังไม่ดีพอ ส่วนอายุของเขาก็ยังเกินเกณฑ์เฉลี่ยของนักเตะคนอื่นๆอีกสองปีด้วย ความคิดเห็นของแฟนบอลท่านต่อมา ตอนนี้เคลีกค่อยๆเพิ่มส่วนแบ่งของเราให้กับนักเตะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว ความคิดเห็นของท่านต่อมา ฉันว่าหน้าเขาเหมือนกับอีซึงบู ขออธิบายหน่อยนะครับ นักเตะที่ชื่ออีซึงบู เป็นชาวเกาหลีใต้อายุ ยี่สิบสาม ปี ปัจจุบันเป็นนักฟุตบอลทีมชาติเกาหลีใต้ในตำแหน่งกองกลาง และเคยเป็นนักเตะ ยู สิบหก ของเกาหลีใต้ในการแข่งขันฟุตบอลเอเชีย สองพันสิบสี่ อายุไม่เกิน สิบหก ปี เขายิงแฮตทริกทีมประเทศลาว และทำประตูที่สี่เพิ่มได้อีก ปัจจุบันนี้เขาสังกัดอยู่สโมสรแซงทุยดองที่ประเทศเบลเยียม ซึ่งเป็นสโมสรเดียวกับเหงียนคองเฟืองนักเตะเวียดนามที่เคยไปค้าแข้งแต่ก็ล้มเหลวกลับมา ความคิดเห็นของแฟนบอลท่านสุดท้าย ฉันดูเขาเล่นแล้ว นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ผมจะสนับสนุนชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ สู้ๆศศลักษณ์ และนี่ก็คือนานาทัศนะจากแฟนฟุตบอลบางส่วน ที่เราได้นำความคิดเห็นมาแปลให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง เรายังมีสาระที่น่ารู้ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้รับชมคลิปมาใหม่จากช่องของเรา สวัสดีครับ